เสียงนี้ที่ดัง พี่จ๋าจงฟังเสียงเรียมไงเล่า
เรามาเริ่มเจาะลึกกันเลยดีกว่าครับ กับเรื่องที่น่าจะถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งของเวทีรางวัลในบ้านเราเลย นั่นคือการตัดสินใจของคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ ยี่สิบสอง ที่ประกาศแยกสาขาลูกทุ่งยอดนิยมออกจากหมอลำยอดนิยมอย่างเป็นทางการ คือฟังเผินๆอาจจะดูเหมือนเป็นเรื่องการจัดหมวดหมู่รางวัลเฉยๆนะครับ แต่ในแวดวงคนฟังเพลงนี่คุยกันหนาหูเลยว่ามันอาจจะสั่นสะเทือนไปทั้งวงการเลยทีเดียว
ใช่เลยค่ะ เรื่องนี้มันเป็นมากกว่าการเพิ่มถ้วยรางวัลอีกใบนะ แต่มันคือการส่งสัญญาณเชิงโครงสร้างที่สำคัญมากๆ มันสะท้อนว่าผู้จัดงานเริ่มยอมรับอย่างเป็นทางการแล้วว่า ดนตรีสองแขนงนี้มีวัฒนธรรม มีฐานแฟนคลับ แล้วก็มีเอ่อระบบนิเวศเป็นของตัวเองที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ซึ่งการเปลี่ยนแปลงแบบนี้มันไม่เคยจบแค่บนเวทีหรอกค่ะ มันมักจะส่งแรงกระเพื่อมออกไปในวงกว้างเสมอ
โดยตรงเลยนะ คือการที่บทวิเคราะห์หลายชิ้นใช้คำว่า นี่เป็นการปลดล็อกเนี่ย มันทำให้ผมสงสัยว่าที่ผ่านมา พวกเขาถูกล็อกด้วยอะไรอยู่หรอครับ สภาพการก่อนหน้านี้มันเป็นยังไง
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ คือถ้าเราย้อนดูข้อมูลจากหลาย ๆ เวที ไม่ใช่แค่คมชัดลึกอวอร์ดอย่างเดียวนะคะ จะเห็น pattern ที่ชัดเจนมาก คือเวลาที่เอารางวัลยอดนิยมของสองแขนงนี้มารวมกันเนี่ย ผู้ที่ชนะ คนที่คว้าอันดับหนึ่งไปครอง มักจะเป็นศิลปินสายลูกทุ่งพันธุ์แท้ ที่มีฐานแฟนคลับทั่วประเทศ และส่วนใหญ่ก็จะชนะติดต่อกันหลายสมัยด้วยค่ะ
อ๋อ ในขณะที่ศิลปินสายหมอลำพันธุ์แท้ ซึ่งเราก็รู้กันว่าฐานแฟนคลับเหนียวแน่นและทรงพลังมากโดยเฉพาะในพื้นที่ของตัวเอง แต่ผลคะแนนกลับไปหยุดอยู่ที่อันดับ สอง หรือ สาม ซ้ำๆ เหมือนมีเพดานที่มองไม่เห็นกั้นอยู่ อันนี้เป็นเรื่องของคุณภาพผลงานหรือเปล่าครับ หรือว่ามันมีปัจจัยอื่น
ประเด็นสำคัญที่บทวิเคราะห์ชี้ให้เห็นตรงกันก็คือ มันไม่ใช่เรื่องของคุณภาพเลยแม้แต่น้อยค่ะ ไม่มีใครบอกว่าเพลงหมอลำดีน้อยกว่า แต่ปัญหาคือสนามแข่งขันค่ะ กติกาเดิมที่วัดผลแบบเหมารวมมันเหมือนกับการเอานักมวยรุ่นเฮฟวีเวทมาชกกับนักมวยรุ่นเฟเธอร์เวทในสนามเดียวกัน
อืม
คือเก่งทั้งคู่ แต่สู้กันคนละกติกาคนละพิกัดน้ำหนัก
พอจะขยายความเรื่องคนละกติกาได้ไหมครับว่าวัฒนธรรมแฟนคลับของสองฝั่งมันต่างกันยังไง
ถ้าจะให้เห็นภาพชัดๆนะคะ ฐานแฟนคลับลูกทุ่งกระแสหลักมักจะมีพลังในการขับเคลื่อนผ่านสื่อดิจิตอลที่กว้างขวางมาก การโหวตผ่านแอปพลิเคชัน หรือการปั่นแฮชแท็กในโซเชียลมีเดียจะแข็งแกร่งมาก
อืม ครับ
ในขณะที่ฐานแฟนคลับหมอลำ แม้จะแข็งแกร่งไม่แพ้กัน แต่พลังของพวกเขามักจะแสดงออกผ่านการสนับสนุนหน้าเวที การซื้อบัตรชมการแสดงหรือการสร้างเครือข่ายแบบปากต่อปากในชุมชน ซึ่งเป็นพลังที่มองเห็นได้ยากกว่าในระบบการโหวตแบบออนไลน์ค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วมันเหมือนกับการขอให้ชาวประมงกับชาวนามาแข่งกันหาอาหาร แล้วตัดสินด้วยว่าใครจับปลาได้เยอะกว่า
ใช่เลย
ชาวนาก็แพ้ตั้งแต่ยังไม่เริ่มสิครับ ทั้งๆที่เขาอาจจะปลูกข้าวได้เก่งที่สุดในโลกก็ได้
เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพชัดมากค่ะ
เพราะฉะนั้นการแยกสาขา มันก็คือการสร้างสนามที่เหมาะสมให้แต่ละคนได้แสดงศักยภาพของตัวเองอย่างเต็มที่
ใช่เลยค่ะ มันคือการปลดล็อกให้ศิลปินหมอลำได้ลงแข่งในสนามของตัวเองอย่างแท้จริง ซึ่งผลดีมันเกิดขึ้นสองทางเลยนะ หนึ่ง คือตัวศิลปินและแฟนคลับเอง ก็รู้สึกว่าความทุ่มเทของพวกเขาได้รับการยอมรับอย่างสมศักดิ์ศรี และ สอง คือตัวรางวัลเองก็มีความน่าเชื่อถือมากขึ้นทันที เพราะมันสะท้อนภาพความนิยมในแต่ละแขนงได้ตรงจุดและยุติธรรมกว่าเดิม
โอเค พอฝั่งหมอลำได้พื้นที่ของตัวเองไปแล้ว คราวนี้แรงสั่นสะเทือน มันก็วิ่งกลับมาที่สนามของฝั่งลูกทุ่งเต็มๆเลยสิครับ เพราะผมเดาว่าการจัดระเบียบใหม่ครั้งนี้ มันน่าจะทำให้ภูมิทัศน์การแข่งขันของฝั่งลูกทุ่ง เปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงเลย
เปลี่ยนแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลยค่ะ เพราะการที่ศิลปินหมอลำตัวท็อปๆแยกออกไป มันไม่ได้ทำให้แชมป์เก่าสบายขึ้นนะ ตรงกันข้ามเลย มันกลับเป็นการเปิดทางให้ผู้ท้าชิงสายตรงที่เป็นลูกทุ่งพันธุ์แท้เหมือนกัน ก้าวขึ้นมาเป็นคู่แข่งเบอร์หนึ่งแบบที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ และชื่อที่ทุกสื่อทุกบทวิเคราะห์พูดถึงเป็นเสียงเดียวกันก็คือ ต้นข้าวสุปรียาค่ะ
ที่บอกว่าการปรากฏตัวของต้นข้าวสุปรียา ไม่ใช่แค่การคาดเดา แต่มีข้อมูลจริงรองรับนี่ เรากำลังพูดถึงข้อมูลอะไรครับ มีสนามไหนที่เคยเป็นตัวชี้วัดมาก่อนเหรอ
มีค่ะ และเป็นตัวชี้วัดที่ชัดเจนมากจนน่าตกใจเลย คือเวทีไทยรัฐอวอร์ด สองพันยี่สิบห้า ที่เพิ่งผ่านมา ซึ่งเป็นเวทีที่แชมป์เก่าของคมชัดลึกกับต้นข้าวเนี่ยได้ลงสนามเจอกันแบบตัวต่อตัวมาแล้ว และผลลัพธ์ที่ออกมามันไม่ใช่แค่การเฉือนชนะกันนิดหน่อย
ผมเห็นตัวเลขจากแหล่งข้อมูลแล้วก็อึ้งไปเหมือนกัน คือคะแนนมันต่างกันแบบฟ้ากับเหวเลย ฝั่งหนึ่งได้คะแนนระดับหลักล้าน ในขณะที่อีกฝั่งได้คะแนนระดับหลักแสน
ใช่ค่ะ
คือช่องว่างมันห่างกันเกือบ สิบ เท่าเลยนะ ตัวเลขเนี้ยมันบอกอะไรเราได้บ้างครับ มันหมายความว่าแฟนคลับของฝ่ายหนึ่งเยอะกว่าเป็น สิบ เท่าเลยเหรอ
ไม่เชิงค่ะ สิ่งที่ตัวเลขนี้สะท้อนไม่ใช่แค่จำนวน แต่คือพลวัตและการจัดระเบียบของฐานแฟนคลับยุคใหม่ มันแสดงให้เห็นว่าแฟนคลับของต้นข้าว มีความสามารถในการระดมพลเพื่อปฏิบัติภารกิจ อย่างการโหวตได้สูงมาก มันคือพลังของด้อมหรือแฟนดอมในยุคดิจิทัล ที่ถูกปลุกขึ้นมาแล้ว และพร้อมที่จะแสดงพลังออกมาเป็นตัวเลขที่จับต้องได้แบบนี้
อ๋อ มันคือการปะทะกันระหว่างฐานแฟนคลับแบบดั้งเดิม กับฐานแฟนคลับยุคใหม่ที่ขับเคลื่อนด้วยโซเชียลมีเดีย
ประเด็นนั้นเลยค่ะ
แล้วพอศิลปินสองคนนี้มีแนวโน้มสูงมาก ที่จะต้องกลับมาเจอกันอีกครั้งในสนามลูกทุ่งของคมชัดลึกอวอร์ด มันเลยกลายเป็นศึกที่ทุกคนจับตามอง เพราะมันไม่ใช่แค่การแข่งว่าใครจะชนะ แต่การพิสูจน์ว่าพลังของแฟนคลับแบบไหนกันแน่ ที่จะเป็นตัวกำหนดทิศทางของวงการลูกทุ่งยุคใหม่
และคาดเดาผลลัพธ์ได้ยากขึ้นกว่าเดิมหลายเท่าตัวเลย มันทำให้การแข่งขันกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง
ผมอดคิดถึงฝั่งแชมป์เก่าไม่ได้เลยนะ คือถ้ามองในมุมของศิลปินที่เคยเป็นเบอร์หนึ่งมาตลอด พอมีคู่แข่งที่น่ากลัว แถมยังมีข้อมูลตัวเลขมายืนยันความแรงขนาดนี้โผล่ขึ้นมา เอาจริง ๆ มันก็อดรู้สึกไม่ได้ว่านี่คือข่าวร้ายสำหรับเขาหรือเปล่าครับ
ถ้ามองแค่ผิวเผินมันก็ดูเหมือนเป็นข่าวร้ายจริง ๆ ค่ะ แต่ในบทวิเคราะห์กลับมองลึกลงไปอีกชั้นหนึ่ง และพบว่าปรากฏการณ์นี้กลับเพิ่มคุณค่าให้กับตำแหน่งแชมป์อย่างมหาศาล
เพิ่มคุณค่ายังไงครับ อันนี้น่าสนใจมาก ผมยังนึกภาพไม่ออกเลย
เอ่อ ขออนุญาตยกตัวอย่างจากวงการกีฬาแล้วกันนะคะ ลองนึกภาพนักเทนนิสที่ได้แชมป์แกรนด์สแลมในปีที่มือท็อปๆของโลกบาดเจ็บกันหมด กับนักเทนนิสอีกคนหนึ่งที่ได้แชมป์แกรนด์สแลมด้วยการล้มมือวางอันดับ หนึ่ง สอง และ สาม ของโลกมาได้ตลอดทาง ถามว่าแชมป์ของใครจะถูกจดจำและได้รับการยกย่องมากกว่ากันคะ
โอ้โห ชัดเลยครับ ต้องเป็นคนที่สองอยู่แล้ว ชัยชนะมันดูยิ่งใหญ่และมีความหมายกว่าเยอะมาก
นั่นแหละค่ะ คือสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นในสนามลูกทุ่ง การมีอยู่ของต้นข้าวสุปรียา ในฐานะผู้ท้าชิงที่แข็งแกร่ง และสมน้ำสมเนื้อ มันเปลี่ยนความหมายของชัยชนะไปเลย การที่แชมป์เก่าจะสามารถป้องกันตำแหน่งได้ในปีนี้ มันจะไม่ใช่แค่การรักษาแชมป์ธรรมดาธรรมดาอีกต่อไป แต่มันคือการพิสูจน์ตัวเองในศึกที่หนักที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ มันยกระดับให้ผู้ชนะกลายเป็นแชมป์ตัวจริงที่ผ่านสมรภูมิที่แท้จริงมาได้ ชัยชนะจะมีความขลังและศักดิ์ศรีมากกว่าเดิมหลายเท่า
เข้าใจแล้ว เพราะฉะนั้นการต่อสู้ครั้งนี้มันไม่ใช่การลดทอนคุณค่าของแชมป์เก่า แต่คือการทำให้ตำแหน่งแชมป์ในปีนี้มีความหมายยิ่งขึ้นไปอีก ไม่ว่าใครจะชนะก็ตาม คนที่ได้มงกุฎไปจะถูกมองว่าเป็นที่สุดของที่สุดจริง ๆ
ถูกต้องค่ะ มันคือบทพิสูจน์ที่แท้จริง และมันดีต่อทั้งตัวศิลปินเอง และตัวรางวัลก็ดูมีคุณค่าขึ้นด้วยพร้อมๆกัน
คำถามต่อมาที่น่าคิดก็คือ แรงสั่นสะเทือนที่ว่านี้ มันจะเป็นแค่ปรากฏการณ์ชั่วคราว เกิดขึ้นแค่ปีนี้ปีเดียวแล้วก็ซาไปหรือเปล่า หรือว่านี่คือ new normal คือสภาวะปกติแบบใหม่ของวงการลูกทุ่งไปแล้ว
บทวิเคราะห์ส่วนใหญ่มองไปในทางเดียวกันค่ะว่า ต้นข้าวสุปรียา มีศักยภาพที่จะเป็นคลื่นลูกใหม่ในระยะยาว ไม่ใช่แค่กระแสที่มาแล้วก็ไป เพราะสิ่งที่เธอมีไม่ใช่แค่ผลงานเพลง แต่คือระบบแฟนคลับที่แข็งแกร่งและถูกปลุกให้ตื่นตัวแล้ว ซึ่งพลังแบบนี้เมื่อเกิดขึ้นแล้ว มันยากที่จะหายไปในเร็ววันค่ะ
ถ้าเป็นอย่างนั้นจริง นั่นหมายความว่าไม่ว่าจะเป็นแชมป์คนเดิม หรือศิลปินลูกทุ่งคนอื่นๆ ก็ตาม จะต้องเผชิญกับความท้าทายที่สูงลิ่วแบบนี้ไปอีกหลายปีเลยสินะครับ มันไม่ใช่แค่การบ้านที่ต้องทำปีนี้ปีเดียวแล้วจบ
และนั่นคือสัญญาณที่ดีที่สุดของวงการที่กำลังมีชีวิตชีวาและพัฒนาไปข้างหน้าค่ะ วงการที่น่าเป็นห่วงคือวงการที่ไม่มีคู่แข่งใหม่ๆ เกิดขึ้นเลยต่างหาก เพราะนั่นหมายความว่ามันกำลังหยุดนิ่งหรือถดถอย
อืม
การแข่งขันที่เข้มข้นขึ้นมันเป็นเหมือนตัวกระตุ้นชั้นดี ที่ผลักดันให้ทุกคนต้องพัฒนาตัวเองตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นการทำเพลง การสร้างสรรค์ผลงาน การวางกลยุทธ์การตลาด หรือการสร้างความสัมพันธ์กับแฟนคลับ ทุกคนจะหยุดอยู่กับที่ไม่ได้อีกต่อไป
พอฟังภาพรวมทั้งหมดมาถึงตรงนี้มันน่าทึ่งมากเลยนะ ที่การตัดสินใจเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างแค่เรื่องเดียว คือแค่การแยกสาขา มันกลับส่งผลกระทบเป็นลูกโซ่ที่ซับซ้อนและลึกซึ้งขนาดนี้ และดูเหมือนว่า แทบจะไม่มีใครเป็นผู้แพ้ที่แท้จริงเลยในเกมนี้
ใช่ค่ะ ถ้าเราลองไล่เรียงผู้ที่ได้ประโยชน์จากการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ จะเห็นภาพชัดเจนมาก หนึ่ง. ศิลปินหมอลำ ได้สนามที่เหมาะสม ได้การยอมรับ ได้โอกาสที่จะเป็นแชมป์อย่างสมศักดิ์ศรี
ครับ
สอง. ศิลปินลูกทุ่ง ได้การแข่งขันที่เข้มข้นขึ้น ชัยชนะของพวกเขามีความหมายและทรงคุณค่ากว่าที่เคยเป็นมา
จริงครับ
สาม. ผู้ชมและแฟนคลับ ได้ความตื่นเต้นเร้าใจในการติดตามและลุ้นผลที่คาดเดาไม่ได้ มันสนุกกว่าเดิมเยอะ
สี่
ตัวเวทีรางวัลเองก็ได้มาตรฐานและความน่าเชื่อถือที่สูงขึ้น
อืม
และ ห้า ซึ่งเป็นภาพที่ใหญ่ขึ้น คือคนทำงานเบื้องหลัง ทั้งนักแต่งเพลง โปรดิวเซอร์ เมื่อศิลปินต้องแข่งขันกันหนักขึ้น พวกเขาก็ต้องการเพลงที่ดีขึ้น งานโปรดักชันที่มีคุณภาพสูงขึ้น มันเป็นการยกระดับคุณภาพของผลงานในวงการไปโดยปริยาย
กลายเป็นสถานการณ์ที่เรียกว่า win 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 คือทุกฝ่ายได้รับประโยชน์ในมิติของตัวเอง จากการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ ซึ่งมันนำผมกลับมาสู่บทสรุปที่ทรงพลังมากจากบทวิเคราะห์ชิ้นหนึ่ง ผมขออ้างอิงประโยคสำคัญนั้นเลยแล้วกัน เขาบอกว่า รางวัลที่ดีไม่ได้มีหน้าที่รักษาแชมป์แต่มีหน้าที่รักษาความหมายของการแข่งขัน
ยิ่งใหญ่ แต่คือการสร้างและรักษาสนามแข่งขันที่ยุติธรรม ท้าทายและมีความหมาย เพื่อให้คำว่าแชมป์ยังคงศักดิ์สิทธิ์และทรงพลังอยู่เสมอ ไม่ว่าใครจะได้มันไปครอง
ดังนั้นการตัดสินใจของ Komchadluek Award ครั้งที่ ยี่สิบสอง นี้ จึงเป็นเหมือนการประกาศจุดยืนที่ชัดเจนว่า วงการเพลงบ้านเราพร้อมที่จะเดินไปข้างหน้า พร้อมที่จะปรับตัว และพร้อมที่จะสร้างการแข่งขันที่นำไปสู่การพัฒนาอยู่ตลอดเวลา
ซึ่งทั้งหมดนี้ก็ทิ้งคำถามที่น่าสนใจไว้ให้เราได้ขบคิดกันต่อนะคะ ทุกครั้งที่มีการปรับเปลี่ยนระบบเพื่อสร้างความเป็นธรรมมากขึ้น มันมักจะเผยให้เห็นพลวัตทางอำนาจใหม่ๆ ที่เคยถูกซ่อนไว้หรือถูกมองข้ามไปเสมอ
อืม
คำถามที่น่าคิดก็คือ นอกเหนือจากวงการเพลงแล้ว ในแวดวงอื่น ๆ รอบตัวเรา ไม่ว่าจะเป็นวงการธุรกิจ วงการกีฬา หรือแม้แต่วงการวิชาการ มีที่ไหนอีกบ้างที่การเปลี่ยนแปลงกติกาเล็ก ๆ น้อยๆ อย่างการแยกสาขา หรือการเปลี่ยนเกณฑ์การวัดผล อาจมีพลังมากพอที่จะสั่นสะเทือนและจัดลำดับผู้ที่เป็นที่สุดของวงการนั้นใหม่ทั้งหมด ได้แบบที่เราอาจจะคาดไม่ถึงเลย
สนุกมาก ขอบพระคุณมากๆนะคะพ่อพ่อแม่จ๋าอย่าลืม อย่าลืมนะคะไปโหวต ไปโหวตในไทยรัฐทีวีนะคะ ได้ดูหรือเปล่าได้ดูไหมคะ ดูเนาะไปโหวตด้วยนะจ๊ะฝากเป็นกำลังใจให้ต้นข้าวด้วย ถ้าพ่อแม่ที่พอมีกำลังนะคะ ก็ช่วยกันเข้าไปโหวตเยอะๆเลยนะจ๊ะ ขอบพระคุณค่ะ ฝากเป็นกำลังใจให้เด็กน้อย ลูกสาวของพ่อแม่ทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้ขอขอบพระคุณมากๆ ลาไปก่อนจ้า วิญญาณแม่คงลอยมา เตือนลูกให้รู้คุณค่า จะหลั่งน้ำตา เมื่อกลับสุพรรณ